ครับแซ่บแซ่บแซ่บๆเด้อ กินข้าวแรงบ้านเฮาพี่น้อง กินข้าวแรงกินข้าวแรง อันนี้ต้มอะไร อ๋อ น้ำยาปลากระพง นี่ ไปไหนยาย โอ้หมด มันเท่บ่มื้อนี้ หมดก็อยากมา
ตั้งข้าวเดียวคือมีหมด
ลูกทุ่งลูกทุ่ง สุขใจนะครับ สุขใจที่แบบว่าได้เลี้ยงญาติพี่น้อง
เอาข้าวเหนียวเขา
นี่ อันนี้เป็นแก๊งหนุ่มๆ อันนี้แก๊งหนุ่มๆครับ
ว่าแต่จะบ่ไงหลังลงสาน้ำ
<laughs> แก๊งหนุ่ม แก๊งหนุ่ม
ง่ายก็ตามเลย
แซ่บบ่ตา แซ่บเนาะ เออ บ่อิ่มบอกได้เด้อครับ กินเหล้าได้บ่
ได้อยู่
<laughs>
นี่บ่กิน
อ๋อ ตานะครับ เป็นบรรยากาศยามเย็นบ้านพี่ดิวนะครับนะ ชาลี ชาลีมาถือให้ดิวก็ได้ อ่ะ
เอาซ่อนบัน
นี่เลย บรรยากาศยามเย็น
ไปทางไหนส่วน
ถ้าบ่ได้จาน
เอาขาดจานเสีย
จานสองจาน
นี่เลย นี่ ไม่ อันนี้คนบริการต้องให้เครดิต พี่ชาลิสาคนบริการ วันนี้
ข้าวผัดเนาะ
ถูกหวยแน่เลยงวดนี้ เดี๋ยว
ไม่แดดแล้วข้าวเหนียว
เลี้ยงฉลองครับ นี่
ยาไปเอาอย่างมากอะนะ
คุณย่าเดินไปเอาอะไร
คุณแม่ก็บริการเสิร์ฟ สาวเสิร์ฟ <laughs> สาวสวยครับ พี่ดูบรรยากาศนะ นี่ ความสุขของดิวคือการที่มีแล้วแบ่งปัน ความสุขของดิวคือการที่มีแล้วได้เห็นทุกๆคน ได้มีความสุข ได้มีรอยยิ้ม ได้กินดีอยู่ดี มีสุขทุกๆวัน เป็นประเพณีทุกครั้งครับที่ดิวกลับบ้านมาดิวก็จะแบบอยากเลี้ยง อยากเลี้ยง อยากทำให้มันดีที่สุด เอาตาคือว่าไปกินข้าว เอาลุงคือว่าไปกินข้าว อันนี้ลุงสุกนะครับนะ คุณลุงน้องดิวเอง ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายคลิปซื่อๆ ถ่ายคลิปสุดหล่อนี่ ปีนี้จักปีแล้ว
เอา 67 ปี
67 มักเลขตัวใด
152
152
ครับ
เผื่อแฟนคลับเขาอยากไปซื้อตามไง
ว่า ซื้อได้
เออ
152บ้านเลขที่กัน152เลย
หนึ่งห้า อ๋อโอเค152พนะ
ที่ออกจากพื้นที่นี่
ครับ
หาแล้วให้แก่นะ
สิแก้บ่
เขาปาก
<laughs> นี่นะแซ่บบ่ครับยาย
ฮะ
แซ่บเนาะ
นี่ลอตเตอรี่ซื้อเพิ่นแน่บ้านเฮา
โอ้ ไปตลาดเจอลอตเตอรี่10ก็แผง
หมด
ซื้อทุกแผง
อันนี้บ้านเฮา
คนบ้านเฮาล่ะกินให้อุดมสมบูรณ์เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้สปายดิลูกสปาย
<laughs> แซ่บๆครับ นี่พนักงานเสิร์ฟเราน้องเฮงเฮง
ได้พี่น้องทุกคนมันก็ดีเหมือนละ
บรรยากาศเนาะ กินบรรยากาศครับ กินบรรยากาศ ดีขึ้นมาครับ นี่ ตากล้องจำเป็นครับเดี๋ยวอย่าง แบ่งมาไว้ใส่เพลงเอาก็หาแบงค์ร้อยให้หน่อย แบงค์ร้อยให้ตาเนี่ยนี่บอในกระเป๋าอ่ะ ตาเพิ่นสิแก้พี่น้อง วันนี้มีความสุขมากๆนะครับ ที่แบบว่าได้เลี้ยงฉลอง แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่ผูกแขนให้พร้อม
เจ้าบ่าวใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ อันนี้คนเฒ่าคนแก่ผูกแขนให้นะครับนะ ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้นะครับ อย่างมีความสุขนะครับนะเฮงเฮงรวยๆนะครับ มีแล้วก็ต้องแบ่งปันนะครับ โลกจะได้สดใสแล้วมีรอยยิ้มนะครับ วันนี้นี่เลยครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับนะ ส่วนพี่บีมีอะไรอยากจะบอกไหมครับ
ไม่มีค่ะ
วันนี้น้องเลี้ยงคนเป็นไงบ้าง
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะ
อันนี้สคริปต์หรือเปล่า
ไม่ค่ะ
อันนี้เรื่องความจริงแต่ตื่นเต้นนิดนึง
ความจริงค่ะ ตื่นเต้นแอบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วยเนาะดีใจ
โอเค เฮงเฮงรวยๆนะครับ แล้ววันที่4เจอกันนะครับ วันที่4จัดใหญ่ จัดใหญ่เลย แซ่บๆพี่น้องนะครับนะ ใครดูคลิปนี้นะครับหักกันแพงกันพี่น้องนะครับนะ คนหนุ่มดูแลคนแก่ คนเฒ่าอยู่บ้านเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดหยังบ่ได้รายได้หน่อยแล้วเฮามีรายได้เฮากะ ซอยเฮากะแบ่งปันกันไปนะครับนะได้อยู่ได้กินนะครับ มีความสุขหลาย นี่แหมอยากสัมภาษณ์อันนี้
เพิ่นกินข้าวอยู่
บ่แม่อยากนั่งกับอันพ่อใหญ่ซื่อนี่ล่ะ
ตากินข้าว
อยากนั่งกับพ่อใหญ่นี่ล่ะ
มันใกล้ๆกันเนาะ
เออ
คนเถียกัน
คนถือกัน
คนเถียกันมาตอนน้อยเพิ่น
แต่คุณตาเห็นดิวตั้งแต่เด็กๆนะเห็นตั้งแต่น้อยๆเห็นตั้งแต่มองนี่เป็นปลา
เออ
ตะกี้มันเป็นปลาอย่างปลาไผ่เด้
ปลาน้ำบุญท่าปลาไผ่ ปลา แนวกินกับหน่อไม้นะ
ครับ
อย่าง
ปีนี้ตาจักปีแล้ว
81
81เด้อพี่น้องงวดนี้ 81 81เอ้ยน้องน้ำหอมมาแล้ว เดี๋ยวให้คุณตากินข้าวก่อน ให้คุณตากินข้าวอิ่มๆก่อน น้ำหอมมาแล้ว มาแล้ว อากึง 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 อุ้มได้ไหม อุ้มได้ไหมครับ นี่ไงลูกชาย น้ำหอมค่ะ ใครจำน้องน้ำหอมได้ที่ดิวจ่ายค่าคลอดให้ลูกบุญธรรม นี่ หาพ่อดิวเลย โตแล้ว 6 เดือนแล้วครับ 6 เดือนแล้วครับ เฮ้ยวันนี้ไม่ร้องอ่ะ 6 เดือนแล้วครับ 6 เดือนแล้วครับ ก็ให้ยายดาเป็นคนเลี้ยงให้นะครับที่บ้าน นี่คุณยาย คุณยายหวัดดีแฟนคลับเนี่ย
ฮะ
หวัดดีแฟนคลับหน่อย
สวัสดีค่ะ
เลี้ยงน้ำหอมเป็นไงบ้าง
โอ้ยเมื่อย
<laughs>
เมื่อยมากๆเลย
โซหนูซนเหรอครับ หนูซนไหมครับ
สู้
เออ
ต้องสู้
ชื่อชื่อชื่อ
ค่ะ สู้ ตลอด 24 ชั่วโมง
แต่เขาไม่ร้องนะ
ตลอด 24 ชั่วโมงเลย
เขาไม่ร้องเลยนะ
กินเลยกินเลย เอามีแต่ผู้สาว
น้ำหอมเลขออกอะไร หวยออกอะไรครับ
กินเลย โอ้ยเมื่อยข่อยเมื่อยข่อยเมื่อย เมื่อย
เนี่ย ใครติดตามน้ำหอมนะครับนะ บอกได้เลยว่า ก็ดูแลเป็นอย่างดีเหมือนเดิมนะครับนะ อยู่เขาอยู่บ้านนอกนะ แต่เขานอนห้องแอร์ ตัวไม่ดำเลย น่ารักเลย เอ็น เอ็นดูดิ น่ารักเลย ดูดิอินอุ้มเป็นหมา น่ารักเลย น่ารักเลย เอ้า เพื่อนมา
เพื่อนแม่
เพื่อนมา
เพื่อนแม่
ไอ้น้ำหอม น้ำหอมตัวนี้น้ำหอม แม่นบ่ แม่น ยิ้มก่อนแน่
เออ
ยิ้ม บ่ยิ้ม
อ่ะยาย เอาจึง
มาครับ
เอาตึง เอาตึง เอา เอา บ้านนี้เด็กน้อยหลาย เป็นไงสำบายดีครับ สำบายดีปะครับ นี่ชื่ออะไรคะ
น้องแต้ว
อันนี้จักขวบแล้ว อ๋อ
ลูกไอ้แวว
อ๋อ
นั่นผู้ใหญ่อ่ะ
มีของหวานด้วย อันนี้ของหวาน เสิร์ฟของหวาน เสิร์ฟของหวานต่อ
ถ่ายคลิปอยู่เธอ
<laughs> อ้าว บอกกับเพื่อน อันนี้เพื่อนเขาสมัยเรียน